โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม GamMariano นะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กับ Line เกมเศรษฐีนะครับผมก็กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งในรอบ 2 ปีนะครับ หลังจากคลิปล่าสุดก็ประมาณ 2 ปีที่แล้วนะก็ช่างมันเถอะครับคลิปล่าสุดก็ปล่อยมันไป อันนี้ก็คือปัจจุบันนี้เกมนี้ก็ยังไม่ตายนะครับผม <laughs> ยังไม่ตายจริงๆครับ อย่างคุกกี้รันอะไรก็ตายห่าไปแล้วนะ <laughs> ก็วันนี้นะครับจะมา รีวิวอีเวนต์ใหม่กันนะครับ เป็นอีเวนต์ที่ เรียกร้องผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะครับ นั่นก็คืออีเวนต์เลหลังการ์ดนะครับ หรือว่าอีเวนต์การ์ดตัวเก่ากลับมานะครับ ผมเป็นการ์ดสุดฮิต ที่ผู้เล่นใหม่ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็เก็บง่ายด้วยครับ วันนี้ผมจะไม่ได้มา หาหรืออย่างใดนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับว่าผู้เล่นใหม่ที่กลับมาที่เป็นผู้เล่นเก่ากลับมาเล่น หรือว่าเป็นผู้เล่นที่แบบใหม่จ๋าๆเลยเนี่ย เราควรจะเก็บการ์ดใบไหนดีนะครับ ซึ่งอีเวนต์เนี้ยมันมาทั้งหมด ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 9 ใบด้วยกันครับผม ก็จะมี เริ่มต้นด้วย Dark Charlotte แล้วก็ แชมเปี้ยนมิเนวา เขาคาซัตครับ แล้วก็ตำรวจลาวิลองโรส แล้วก็ซูเปอร์สตาร์เลน่า มีโกลเด้นมาฮิโร่มอร์กาน่าชุดว่ายน้ำ แล้วก็แคทที่น่าชุดแกะนะครับ แล้วก็เอสเทลดูร้อน ทั้งหมด 9 ตัวนะครับผม ซึ่งตัวที่ควรเก็บเนี่ยเป็นอย่างยิ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ตัว หรือไม่ก็อาจจะ 4 ตัวนะครับ เท่าที่ผมไปค้นหาข้อมูลมาเป็นผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นใหม่ บางตัวผมอาจจะยังไม่ทราบความสามารถมากนักนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่น เพิ่งกลับมาตอนอีเวนต์ไอเนี่ยไอดินนะครับ ก็ 3 ตัวที่ควรเก็บจะมีแชมเปี้ยนมิเนวาแล้วก็ตำรวจลาวิองโรสแล้วก็ซูเปอร์สตาร์เลน่านะ ซึ่งตัวที่น่าเก็บที่สุดจะมีอยู่2ตัวคือเจ้า 2 ตัวนี้นะครับผม ตำรวจลาวิองโรสกับซูเปอร์สตาร์เลน่า เป็นตัวที่เก็บไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ต้องพึ่งดวงนะครับ แล้วก็ เขาคาซันเนี่ยผมยังไม่เคยเล่น แล้วก็ความสามารถผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็เลยไม่แน่ใจว่าควรเก็บดีไหม นะครับ ก็เรามาดูความสามารถตัวที่ควรเก็บกันดีกว่าครับ แถมถ้าเกิดเราเก็บได้เนี่ย ถ้าเราอัพเต็มเนี่ย เราจะได้ buff 2 อาทิตย์ด้วยนะครับ ก็เรามาดูตัวแรกนะครับ ที่ควรเก็บคือแชมเปี้ยนมิเนวานะครับ วัตถุดิบที่ต้องการก็จะมี เมล็ดสีเหลือง 2 อัน แล้วก็การ์ดแชมเปี้ยน 2 ใบ ก็จะได้เจ้านี่มาง่ายๆเลยครับ เอฟเฟกต์นะครับ ก็ เมื่อมาตกพื้นที่หัวมุม ดึงฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว แล้วก็ไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุด แล้วก็ตัวเองก็ย้ายไปด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อมาตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม 60% ฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าเพียงลูกก็คือนั่นแหละทำลายเต๋าไป1ลูก ซึ่งเป็นความสามารถใหม่ที่ผมเพิ่งเคยเห็น เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่น นะครับ ล่าสุดผมเลิกไปตอนอีเวนต์แม่มดจิ้งจอกอะไรนานมาก โอเค แล้วก็ผมกลับมาเล่นตอนช่วงเรือบังเข้าไอตัวเรือบางผมก็เก็บมานะแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นอะไรมากเท่าไหร่ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าเก็บตัวหนึ่งนะครับ ไม่ขออ่านความสามารถมากนะแปลเอาเอง แล้วก็ตำรวจลาเวอองโรสนะครับเป็นความสามารถที่ จะมาแก้ไอ้พวก victory นะครับสาย victory คือเมื่อมีคำเตือน victory มันก็จะกักแล้วมันก็จะยกเลิกเต่านะครับก็ไม่ขออธิบายมากนะไปดูเอาเองนะครับส่วนซูเปอร์สตาร์เลน่าก็สายล้ม เป็นเอฟเฟกต์ใหม่นะครับคือจัดคอนเสิร์ตแล้วมีเอฟเฟกต์ของคอนเสิร์ตนะครับก็ไม่ขออธิบายมาก หลายๆคนคงรู้แล้วล่ะ สรุปก็คือโดยรวมจะมีเขาคาซัสเนี่ย ก็น่าจะเป็นแบบสายล้มเหมือนกันนะแต่ก็ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ สรุปก็คือ3ตัวที่ควรเก็บมีแชมเปี้ยนมิเนอร์วานะสำหรับสายล้ม เป็นเอฟเฟกต์ที่ตกพื้นที่หัวมุมแล้วจะมีเอฟเฟกต์ดูดแม่เหล็ก แล้วก็ นั่นแหละครับย้ายไปพื้นที่แลนด์มาร์คที่แพงที่สุด แล้วก็ตำรวจลาเวองโรสเนี่ยสายกันวิกนะครับกัน victory แล้วก็อาจจะล้มได้ด้วยนะอาจจะเล่นล้มได้แล้วก็ซูเปอร์สตาร์เลน่าล้มจะจ่าเลย เพราะว่ามีเอฟเฟกต์คอนเสิร์ตที่สามารถเพิ่มค่าผ่านทางได้แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถซื้อต่อได้แล้ว skill ไม่ทำงานด้วย อาจจะมากันพวกเอฟเฟกต์แบบ ทาสีที่แบบเปลี่ยนเจ้าของอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งที่น่าเก็บ 2-3 ตัวนี้ เขาคาซัตก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับมี4ตัว ส่วนที่เหลือก็ นั่นแหละครับมันเก่าแล้วตัวก็กากแล้วนะครับ โอเคครับวิธีได้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับไม่ใช่ไปสุ่มการ์ดที่ร้านค้าแต่เป็นแจ็คพอตนะ สุ่มแจ็คพอตให้เจอก็พอ หรือว่าใครไม่อยากสุ่มก็มีขายนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่สายเติมเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบเติม นะครับปกติเกมนี้มันก็จะแจกแหลกอยู่แล้วนะ แล้วก็ มีอีกวิธีหนึ่ง ที่จะได้ก็คือการรวมการ์ดนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้ผมว่าอย่าเสี่ยงเลยมันมีโอกาสได้น้อยมันอาจจะได้การ์ดกากไง กันไว้ก่อนก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ โอเคครับก็มีประมาณเท่านี้ซึ่ง ผมก็ได้มาละ ตัวที่ต้องการนี่ครับมีแชมเปี้ยนมิเนอร์ว่า1ตัว ทีนี้ผมเอาไปทดลองเล่นละก็โอเคมาก แต่ยังไม่ได้อัพเต็มนะรอวันหมดวันสุดท้ายแล้วค่อยอัพเต็ม แต่โดยส่วนตัวผมได้ไอรินมาอยู่แล้วนะก็เลยไม่ค่อยอยากจะ เล่นตัวนี้เท่าไหร่เพราะมันเป็นอีเวนต์เลลังนะครับ โอเคจบเท่านี้นะครับกับการแนะนำ การเล่นอีเวนต์นี้นะครับก็อย่าเล่นจนหมดตัวนะเพราะว่าอีเวนต์หน้าจะเป็นอีเวนต์จี้ซึ่งเราควรเก็บจี้ด้วย อย่างผมเนี่ยควรเก็บจี้มากเพราะว่าจี้ผมมัน ไม่ค่อยจะมีแล้วอะคือมันเก่าแล้วแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบเก็บจี้เท่าไหร่สมัยก่อน ก็เลยทำให้ตัวผมนั้นมีจี้ที่เอาไว้เล่นน้อย นะครับแต่ก็ยังพอมีเล่นนะ โอเควันนี้เราจะไปประมือด้วยไอรินกันดีกว่าครับผม เล่นกันเซิร์ฟโอเคครับผม สัก 2-3 ตาพอ
ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็น
เอาละ เจอเลนหน้าเฉยเลยครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
จี้เขาดีจริง แต่ออฟไม่น่าดี มีแค่อันนี้แลนด์ลอร์ด
2
ดูดีเวอร์ ก็จะมี buff ด้วยนะเป็น buff มุดหลุมดำมุดนะครับ ก็จะแย่หน่อย ยากละดู อ้าว <laughs> เฮ้ย <laughs> เฉย
สร้างแลนด์มาร์ค
คือออฟไอรินเนี่ย มันไม่น่าเข้ากันกับ skill เลยนะ ออฟไอรินมันเป็นออฟไอเนี่ย ใส่ลมอะ
ตาฉันแล้ว
<laughs> get วะ มาท้ายสอง
2
โอเค ปักธง
สร้างแลนด์มาร์ค
จุดสตาร์แล้วก็สร้างแลนด์มาร์ค
เลือกสร้างแลนด์มาร์ค
กันหลุมไว้ มาครับเราเล่นวิกละกัน
ตาฉันแล้ว
โอเคเบิร์น2พอดีเป๊ะ
ตาฉันแล้ว
3โอเคเลยครับ แม่ตานี้ดวง จริง
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปนู่นครับ ก็ ถ้า skill ออกก็จบไม่จบ ไม่เป็นไร
8ตาฉันแล้ว
10แล้วกันครับ โอเคเบิร์นด้วย <laughs> โอเค
ตาฉันแล้ว
ใช้ได้แล้วก็ เบิ้ล8 6ก็ได้
8
ไม่เบิ้ลไม่เป็นไร เราพยายามจะสร้างเพื่อให้ skill นางออกนะครับ ซึ่งมันไม่ออก ไอ้บ้าเอ้ย โอเคแต่โชคดีไปแล้วเพราะว่าถ้าเกิดไม่ออกทุกครั้งเนี่ย skill มันก็จะเพิ่ม 5% ถือว่าดีไป
พื้นที่ถูกยึดไปแล้วแลนด์มาร์ค
โอ้โดนซื้อ ไม่เป็นไรครับถ้าทอย12ก็จบ
12
จบเกมครับ บ๊ายบาย เลนหน้าจ๋า
ฮ่าฮ่าฮ่าคือสุดยอดนักลงทุน
คือไอรีนเนี่ยมันพลิกได้หลายแบบ
มาเลยมาเลย
คือจะเล่นเป็น สายวิกก็ได้ หรือว่าสายลมก็ได้นะครับ โอเคเราไปหาคนใหม่เล่นดีกว่า เจอไหม ส่วนตัวผมชอบเล่น2คนนะครับ เดี่ยว2
มาเลยมาเลย
โอเคหวังว่าเราจะไม่เจอตัว คือจี้ผมมันก็โอเคอยู่นะ <laughs> แต่ผมไม่โอเคตรงหลุมดำนี่แหละ
จะได้
คือผมไม่มีจี้มาแบบ อยากได้นั่นอะ
อารีนา
ถุงมืออะถุงมือไททัน คือมันนอกจากจะสร้างหลุมดำได้ มันยังสร้าง ปืนฟองสบู่ได้อีก เสียดายผมไม่ได้เล่นช่วงนั้น เลิกเล่นไปนาน
12
นี่เป็นตัว อะไรวะ ซูดเหรอ
10สร้างแลนด์มาร์ค
อู้เขามีเอฟเฟกต์ดูดด้วยวะ
9
เฮ้ย แต่จีเขาไม่ค่อยโอเท่าไหร่มีนี่ ถุงมือใยแมงมุม โอ้เขาดักเราตั้งแต่นี้เลย ไม่เป็นไร
2สร้างแลนด์มาร์คที่ต้องการ
เลือกพื้นที่
ออกทุกอย่างครับผม
ตาฉันแล้ว
เราจะเล่น Line เหมือนเดิม
8
อุ้ยเสียดายจัง ทำไมมันไป8เลยวะ <laughs> ตอนนี้ดูท่าจะ งานเข้าแล้วล่ะครับ ทอย2ออก8ไอ้บ้า
2 4
เขาดูเล่นเป็นสายล้มมันเนี่ย
แล้ว
เอฟเฟกต์เบิร์นออก
8
โอเคเลย แคลอยทุกคน
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ออกด้วย
สร้างหลุมดำ
ไปอันนี้แล้วกัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
มานี่แล้วก็สร้าง
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกไม่เป็นไร เบิ้ล10ไม่เบิ้ลเป็น8เฉย ไม่เป็นไรครับ ก็มานี้ ไม่ออก บางที skill นางก็จะติดนะบางทีก็ไม่ติดนะ
ตาฉันแล้ว
มันไม่น่ามี skill ก็ พยายามใช้เบิ้ล
6
โอเคเลย เราได้พื้นที่หัวมุม
สร้างพื้นที่ที่ต้องการ สร้างหลุมดำ
มานี่
ใช้การป้องกันนะ
โอ้ 7M เลยเหรอวะ
ไม่นะ
ไม่เป็นไรเสียไป
ยึดพื้นที่
ชนะแล้ว
พื้นที่ที่ต้องการ สร้างหลุมดำ
เฮ้ยยะ ชนะด้วยวะ
ยอดนักลงทุน
โอเคเลยคือมันดีมากแต่ว่า
ยินดีต้อนรับ
ถ้วยได้น้อยไปหน่อย โอเค สักตาแล้วกันครับ
มาเลยมาเลย
มา
สวัสดีค่ะ เริ่มเกม
โอเค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหเราเจอเจ้าเขาซาซัสนะครับ
สอง
เรามาดูกันว่าความสามารถเจ้านี้มันจะดียังไงโอ้โหจีเขาดีจริงโอ้โห เทพเจ้าลาด้วยโอ้โห สวยแล้วล่ะจีผมกาก ไม่เป็นไรสู้ต่อไปครับ เพียงแค่ skill นางไอรินออก เราก็จะชนะ ไม่ยากเลย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ถูกวันล่า เห็นไหม
2
ออฟเบิลก็ออก น้อยหน้าที่ไหน
ตาฉันแล้ว 2
ออกด้วย
ฟังก์ชันพิเศษการเลือกพื้นที่ที่ขยาย
มาตรงนี้ครับ เราเล่นลายล่าง
สร้างแลนด์มาร์คที่ต้องการ
มานี่ ก็สร้าง
ตาฉันแล้ว
3
3
บางทีทอย3ออก5 <laughs> ใช่มันเถอะ
สร้างแลนด์มาร์คต้องการหลุมดำ
ออกอีกแล้วจ้าทุกคน สร้าง ไปนู่นแล้วครับ ถ้าออกก็จบ
สร้างแลนด์ที่ที่ต้องการ
จบ ไม่จบอ่ะ เฮ้ยทำไมเป็นงั้นอ่ะ skill น่าจะออกซ้ำซ้อนกันแต่ช่างมันเถอะ
2
นี่ขออย่าให้มันตัดก็พอ
ตาฉันแล้ว
ไป10แล้วกัน
10
เสียดายไม่เบิ้ลว่ะ
Double 10
โอ้มันเบิ้ลเด้อ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
มันน่าจะมีดูดหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ไม่ได้เช็คเลยแล้วมันเด้งไปเด้งมาได้ตังค์ต่างหาก โกงว่ะ
7
ตัดแต่ไม่ตัดด้วย เฮ้ย
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ตัด โอเคเราแพ้ละ
ไม่นะ เข้าข้างเลยอ่ะ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
มันเล็งอย่างนี้ไว้ตั้งแต่แรกนี่เอง ไม่เป็นไรครับแพ้ก็ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ
พอดีเราไม่ใช่สายล้มอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้ก็เสียเงินไปเยอะพอตัวเลย50,000ไอ้เชี่ย ช่างมันเถอะครับ โอเคแล้วก็ มารับรางวัลกันดีกว่า โอ้เราได้รางวัล level up ด้วยแล้ว ของกา โห นี่คือของแจกนะครับผม โอเคครับก็จบกันไปกับการเล่น warm up ก็ผมอยากหา เลนหน้าจังเลย ขอลองหน่อย สุ่มสัก 10-20 เพชรละกันนะ เป็นแบบ น้ำจิ้มไปละกัน เฟนนะก็ได้ ของกากเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน โอเคแล้วเรามาสุ่มอีกสัก20ก้อน เมล็ดฟ้า จบครับ ดูเหมือนว่าดวงจะไปแล้ว <laughs> โอเคก็ คงมีเท่านี้นะครับ กับ อีเวนต์เลหลังการ์ดสุดฮิตนะครับผม ก็อย่างที่ได้นั้นไปก็ การ์ดที่ผมแนะนำให้ผู้เล่นใหม่เก็บนะครับ ก็จะมีเลดน่า ลาวิองโรส แชมเปี้ยนมิเนว่า แล้วก็ คาซัตนะครับ 4 ตัว ตอนแรกบอก3 ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนใจบอก4แล้วกัน เมื่อกี้ไปเจอมาโคตรโหด <laughs> ถ้าจี้ดีนะ คือจี้ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดจี้ ผมอยากได้อีเวนต์จี้สักหน่อย โอเค ก็จบกันไปเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ